สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทันเหตุการณ์ของเราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลังจบไลฟ์ขายของก็รีบเข้ามาทักทายสาวขุยอันทันทีสำหรับแน็กชาลี ขณะที่ขุยอันกำลังบอกแฟนคลับว่า วันนี้ไปดูฮิปโปมา และชาลีก็ถามว่าทำไมไม่ชวน ขุยอันก็บอกว่าฉันเห็นว่าคุณยุ่งอยู่ ยุ่งมากๆ และชาลีก็ถามขุยอันอีกว่า หมูเด้งกับฉันคุณเลือกใคร ขุยอันทำท่าทางเขินตอบว่าไม่บอก ชาลีก็บอกอีกว่า ใช่สิ เธอเลือกหมูเด้ง ขุยอันก็บอกว่าเลือกอะไรดี หมูเด้งหรือว่า CL ชาลีก็เข้ามาบอกว่า ฝันร้ายนะ ขุยอันบอกว่าฉันไม่อยากฝันร้าย ฉันอยากฝันดี ทำไมคุณถึงบอกว่าฝันร้าย เป็นเพราะว่าฉันไม่ได้บอกว่าเลือกคุณใช่ไหม สุดท้ายขุยอันก็บอกว่า เลือกคุณ นั่นก็คือเลือกชาลีนั่นเอง ชาลีที่อาจจะพลาดคำตอบของขุยอันก็เข้ามาถามแฟนคลับว่า เขาตอบไปหรือยัง และแฟนคลับก็พากันแท็กแน็กชาลีกันรัวๆว่า ขุยอันเลือกชาลีนะ พร้อมกับแซวว่า ชาลีหึงหมูเด้งซะแล้ว ต่อมาขุยอันก็ได้ไป PK กับกาวีต่อ บอกว่า ชั่วโมงนี้เรียนภาษาไทย โดยวันนี้สลับกันเป็น teacher โดยขุยอันเริ่มก่อน บอกกาวีว่า วันนี้ไปดูฮิปโปมา กาวีก็พูดตามทำเอาแฟนคลับใจหายใจคว่ำกลัวจะออกเสียงผิดขำกันทั้งไลฟ์เลยทีเดียว ต่อมากาวีก็สอนขุยอันพูดบ้าง โดยบอกว่า วันนี้รักแน็ก ขุยอันก็พูดตามแบบรู้ทันกาวี บอกว่า วันนี้ แล้วก็เว้นคำว่ารัก แล้วก็บอกว่าแน็ก กาวีก็พยายามสอนอีก ขุยอันก็รู้ทัน พูดแค่คำว่ารัก ก่อนจะบอกว่ารักกรีนแมน โดยงานนี้แฟนคลับก็เข้ามาแซวกันยกใหญ่ว่า เป็นฮิปโปที่หวาดเสียวมาก ขุยอันรู้ทันกาวีแล้ว ต่อไปก็คงเถียงกับชาลีได้สบาย เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ